มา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  มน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 พุทโธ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 
มวนปู
ชื่อว่าพ่อพระพระเจ้าก็ว่ามามามาเตเอโตโอ้โชจน
มวนมวนปู โอ้
มา
ปูหยังน้อจ้า
เยโต โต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 ปั๊บปั๊บ
ปูขาวบ่
ครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ครับผมเนาะเอามือนี้มาตามต่อแนวทางปู่ฤาษีครับผมเนาะอ่างวดที่ผ่านมาหนึ่งสี่สี่หนึ่งฟันล่างเม็ดเดียวเด้อพี่น้องเด้อสำหรับงวดนี้ไปรับชมรับฟังนำกัน ได้มาต่องวดเราพี่น้อง เอาสิมักนำบอไปรับชมบรรยากาศนำกันครับ
ไปตัวหอดผีนู่นตัวนี้
โอ้
อืม
เอาซับขาหลอกเนาะปูเนาะ
อืมก็นั่นแหละ
เอาเขาจะไปแท็กซี่แล้วแต่เขาโค้งไปให้อื่นเขาจะบอกโอ
ไปหลอก เออ อืม้ นะแก้เคล็ด
อืมอืมอืม
อืมโอ้อันนี้ปัญญามันแหลมนั่นแหละอืม
อื ม
ชื่อจังไดล่ะ
มหาแห่งปู
ฮะ
มหาแห่งครับ
มหาเฮง
ครับผม
โอ้หรือคือตึงตังเนียดอก
หืม
ตึงตังเนียเท
ไม่ยังนอกบ่า
อีหยังล่ะปู
มหาเฮงนี่
อ่า
ตึงตังเนีย
อีหยังล่ะไม่รู้จัก
จีนครึ่งไทยแล้วจีนครึ่งไทยแล้วเพราะเฮงเฮงมหาเฮง
โอ้กินเครื่องไทย โอ้
มหานี่ใหญ่
อืม
เฮงนี่เฮงนี่แปลว่ามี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 นะ
โอ้มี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 
อืม อืมอืมรู้จักมีบ่บ่มีจนบ่มีทุกข์
อ
อืมื
ม
อืม
อาสาธุปู
มหาใหญ่
อืม
เฮงนี่ดี
อืม
อืมคนจีนคนจีน
อืม
คนจีนเขาถือเฮงนี่
เฮงรวยปังนะปู
อืมอีนางนี่ล่ะ
อืมหนึ่งหกห้าปู
อะไรล่ะหนึ่งหกห้า
หนึ่งหกห้า
บอกเรียกปูดิ
<laughs> รหัสบ่ปู
<laughs> เออ
อืม
อืมหนึ่งหกห้า
เอออย่ากลับเนอะ
อืม
ปิ้นเอารู้จักปิ้นบ่
ปิ่นยังไงล่ะปู
อืม
ปิ่นยังไง
เอา จากคว่ำก็หงายกึบเนี่ยนะ
อืม
ปิ้นปิ้นกึบเอาอะไรนะที่ว่าหนึ่งหกห้า
หนึ่งหกห้าเด้อปู
เออปิ้นเอาปิ้นเอา
เอา
โอ้
มันแมนอยู่บ่ล่ะปู
เออ
กูกูได้เลขแล้วเว้ยกูได้เลขแล้วเว้ย
<laughs> โอ้ บ่ได้มาบอกเลขปูนี่อยากมาขอเลขนะปูครับ
เอาก็เราบอกมาเนาะหนึ่งหกห้าว่างั้นเออ
เอาเราเป็นสายาเพิ่นซื่อๆ
ฮะ
เพิ่นเป็นสายาแย่น้ำเพิ่นซื่อๆปู
เอา ควรนึกว่าบอกเลข
บ่
อืม
เป็นสายาน้ำเพิ่นซื่อๆปู
อืมอืม
อืมเป็นเลขโชคเลขบานเพิ่น
แต่เคยเห็นเราอยู่
อืม
อืม
แต่เราบ่บอกชื่อเราสักที
เอ อ
หรือบอกอยู่ปู่ว่าจำบอก
อืม หนึ่งหกห้านี่แหละปู่
อืม
อืมหนึ่งหกห้า
อืม
อย่าว่าเลขที่จะออกออดออดออด
อ่า
หกห้าเนอะ
ออดออดออดมันแม่นบ่ล่ะปู่
เอายังว่าปิ้นเอา
เอา
ปีนไปจังได๋ล่ะบาดนี้ปู่
ปีนตีลังกาจะได้อยู่เด้อปู
เอานี่เนาะมันคว่ำ
อ่า
หงายขึ้นมานี่ปิ้นขึ้นมา
อ่า
ถ้วยมาจามชามอย่างงี้
อ่า
เออกระบังนี่คว่ำลงไปหงายขึ้นมาสูปิ้นขึ้นมาปุ๊บ
อืม ปีนขึ้นมา
อืม
อืม
วาย
อืม
ก็สิขอน้ำปูนี่ล่ะ
เออ
เออ
ตื่นบ่
ปีนมาไล่ได้เลยปู่
ส่งสิได้ง่ายโพดเว้ย
เออ
อืม
เนาะก็จะว่าขอน้ำปูดิปู
เออ
เอา ถึงท่านเด้
ครับ
แกปูไปเบิ่งมาพุ่นแล้วกองสลากมองก็เจ้าสิออกบ่แล้วปู
อ่าให้ปูไป สืบเสาะว่า
เออ
ฝากลูกหลานด้วย
จำได้บ่
ว่า
จำได้บ่ตอนนั้นบอก
ฮะ
บอกว่าไง
ว่าจังไดล่ะปู
ห้า
บอกตอนนั้นบอกว่าจังได
อิหยังล่ะ
จำบ่ได้ละปู
อืม
ตบยัง
ระวังเนอะ
อีหยังนั่นน่ะ
เก้าห้าเจ็ดนี่ระวัง ที่บอก
หกเก้าห้าเจ็ด
โอ้ วันที่แล้ว
อืม ปู่ยังมั่นใจอยู่
โอ
เอา
้ เป็ดมือสี่พี่น้อง
เดี๋ยวนี้นี่เนอะ
อืม
พญาสัตทันกับพญาคชสาร มันจะมาหามหัวหามท้ายกัน
ถ้าสามตัวมันจะขึ้นจะทั้งเทิงพุ่นนี่ปูมันจะลงทั้งใต้จังซั่น
เอางวงมันเนาะ นี่เนอะ
ห้า
อืม
อ่า ห้าม มาแน่บ่ปู
อืม นี่แหละ
มันมากับหยังล่ะบาดนี้ปูมันมากับหยังล่ะครับ
เอาก็ยังที่ว่ามันนำขบวนไปแถวมายังไง
อืม มาเป็นแถวลูกหลานก็ตีบ่ได้แล้วเนาะ สัตว์มันก็ สร้างมาก็สิจะตีว่าจะได้แล้วเนาะ
เอามาอีกสองตัวปูมันจังสิได้สามตัวคือมหาเฮงว่า
อืม
ห้าแล้วบ่ปู
อืม
อยู่กลางๆหมู่อยู่ทางหน้าหมู่ห้านี่ปู
อืม ห้าเนี่ย
แม่น
อยู่กลางดิกลาง
ห้าอยู่กลาง
อืม
อ่าอยู่กลาง
อืมอยู่กลางอืม
อืม
พญาฉัตรทันต่อท้ายก็ได้อืม เอาพญาคชสารต่อหน้าก็ได้อืม
อ่า คดสารเอาเก้าไว้ข้างหน้า
อืม
เอาหาไว้กลาง
อืม
เอา
ตามหลังก็ได้ไงจุม
อืม
ทั้งนั้นก็ได้
เออพวกม้าพวกวัวพวกควายเนี่ยอยู่ข้างหลัง
อืม เป็นเจ็ดบ่ปูที่ว่าอยู่นี่เฮ็ดจังได
เออเออ นั่น
เก้าห้าเจ็ด
หืม
เก้าห้าเจ็ดบ่ปู หรือว่าจังได
บ่แม่น แม่นบ่ปู หยังล่ะปู่
เอาเอาเอา
มาสูงมาสูง
เออเพิ่นถามขึ้นมา
เดี๋ยว พอเพิ่นเพิ่นเพิ่นห้าสี่สี่ผู้นู้นเปลี่ยนผู้นะนะ อืม อืม อืมเอา นะ เอาเอา
อิหยังล่ะปู่
เอาห้าเก้านะ
ห้าเก้า
ห้าเก้า
ห้าเก้า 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 ห้าเจ็ดเด้อ
ฮะ
เอาอยู่นี่นะปิ้นไปปิ้นมาอยู่นี่ทั้งหมด ห้าเก้าห้าเจ็ดอยู่วนกันอยู่นี่อืม
โอ้ครับ
อืมอืม
ห้าเก้าห้าเจ็ด
อืม อืม
เนาะ
อืม โอ้
เป็นเบื้องบนหรือเบื้องล่างล่ะปู่
โอ้บนถึงบน
บน
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะถามเมืองล่างเขากัน
เอาเอาถามครับถาม
โอ้เขาจะมักบ่ละอืม
เอาเขาสิมักอีกบ่
อืม
โอ้ยจำได้แล้วบาดนี้คำนี้พี่น้อง
โอ้ตายตายตายเลยตายเลยบัดนี้คำนี้
จำได้แล้วบาดนี้
เจ็บใจเลยบัด
เขาสิมักนำบ่นี่
อืม
อืม
แล้วนี่บอกงั้นเนาะบัด
เขาสิมักนำบ่บาดนี้ ได้ยินอีกแล้วพี่น้อง
อืม บอกควายนึก
ฮะ
ย่านเขาจะบ่มักนำ
ท่านเขาว่า
สี่หกสี่เจ็ดงั้นอืม ทำนั้นว่างั้นอืม
หืม
สี่นี่สี่คือเก่าว่างั้น
อ่า
เอาหกก็ได้เจ็ดก็ได้ว่างั้น เขาจะบ่มักอีกเนาะโอ้
ว่าจะมีสองหางนะปู่บาดนี้
อืม อืมว่างั้น
หืม
อืมอืม
มันหันจะมีหางเดียวนึง
แต่แต่มันสี่หกกันเนี่ยแล้วว่าเผื่อมันมาอีกก็จะเป็นสี่เจ็ดก็ได้แต่ว่าสี่หกอะแท้ๆเขาจะบ่มัก
โอ้ ญาติคนบ่มัก
อืม อืม โอ้มันแม่นบ่ งั้น
อืม
แต่ว่าแท้ๆมันสี่หกนะ สี่หก
อืม
ขีดถูกพร้อมเนอะ
คิดถูกพร้อม
อืมอืมขีดถูกพร้อม
โอ้ โอ้สองตัวคือเก่า
โยงยางมาโอมานะอะอุอุอิ โอ เออ
หืม
อำเภออะไรเนาะ ที่มันเป็น ดอกดาวเรืองเนี่ยนะ อำเภอยัง
ดอกดาวเรื่อง
อืม ศรีบุญเรือง
โอ้สีบุญเรื่อง
อืม เขาว่าเลขมันจะอยู่เลาะแถวนี้อย่างนั้น
ไปไกลเถอะนะปู่บาดนี้
โอ้ยก็อยู่ตะวัด
เห็นบ่ อยู่จังหวัดหยังล่ะ
ก็อยู่แถวนี้แหละครับแต่ว่าคนเราฟังกับ หม่องปูอยู่นี่แหล้ว
หืม
มันอยู่คนละฟังกับปูอยู่
อืม
โอ้อยู่ฟังทางพุ่น
อืม
ห่วย ก็
จักว่าผู้ดึงมาจะเข้ามาทางนี้บ่อืม อืมอืม
อืมผู้เพิ่นนั่นไปเอามาเพิ่นสิเอามาฟังผ่านมาทางนี้บ่
อืม อืม เท่านั้นน่ะ มันจะมาแยกกันตรงนั้นมันมามาเป็นกกเขาว่า
อื ม
มันมาเป็นกก
อืม
เป็นมันมัดใหญ่อย่างนะ
ครับ
อืม
อืม
แต่มันจะมาแยกกันตรงนั้น
อื
อืม ถ้ามันไต่เข้าอุดรเนี่ยโอ้หมดเมือง
ม
มันจะมาอะไรเขื่อนอะไรนะ
เอ่อเขื่อนน่ะ
อะไร
น้ำพองบ่ปู่
โอ้
มันบ่แม่น
สีสีอะไร
ฮะ
มันมีเขื่อนอะไรไม่รู้อยู่ติดภูเขาเลย
โอ้ย
เลาะมาทางนี้ โอ้ มีเวลาไปนะ ไปไปไปเลาะหาทางนี้นะ
ลงท้ายด้วยตัวใดล่ะปู่
สี่หกนี่บ่ปู่
บ่แล้วรางวัลที่หนึ่งเนาะ
เอารางวัลที่หนึ่ง
อืม
หกตัวพุ่นละ
อัน อันนั้นเลขล่างนู้นเนาะ
ลอตเตอรี่เนาะ เอออืม
อืม
ว่าสี่หกจังได
มันก็ได้อยู่
สี่หกเลขล่างแหม
อืมสี่หกนี่ล่างนะ
อืม
บ่ต้องกลับหรอก
บ่ต้องกลับแล้วปู่งวดนี้เนาะ
อืมไม่ต้องกลับ อืม
จนขางเฮียนหักผู้เด้ว่าหั่นน่ะสี่หนึ่งน่ะอันเหมาลอตเตอรี่คักหลาย
บ่ต้องกลับ อืม
เอาตัวนี้บ่ต้องกลับ
อืมไม่ต้องกลับ
อืมเอาพี่น้องพิจารณาเบิ่งนะครับเด้อ
นั่นแหละที่มันตามเป็นแถวสัตว์สี่ประเภท
อื
อืม
ม
เข้าใจบอกพวกวัวพวกควายมันเป็นหก เป็นหกเป็นเจ็ดได้แค่นี้
วัว
อืม
อืมอืม
ควาย ตีเป็นสั่นเนาะ
เออเป็นหกเป็นเจ็ดได้แค่นั้น
เป็นหกเป็นเจ็ด
สี่คือสี่สี่เท้า
โอ้สี่ก็คือยืนอยู่แล้วมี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 อยู่สู่สู่โตอยู่แล้วเนาะ
อืม อืม
อืม
อ่าเป็นสัตว์ที่ว่าย่างเข้ามานี่
อืม
อืม
เนาะมีแต่สัตว์สี่เท่าทั้งนั้นเลย
อืม อืมสัตว์สี่เท้าหมด
อืม
ครับผม
ยืนเป็นหลักนะเนี่ย
โอ้ยืนเป็นหลัก
อืม
ครับ
ผู้ใดมาเตะตัดหลังก็บ่ล้ม มันมีสี่ขา
โอ้ สกัดขาก็บ่ได้
บ่
ยืนอยู่คือเก่า
ยืนคือเก่า
อืมสั่นละพี่น้องเนาะเห็นบ่
เออ
หึ
หมากอันนี้รู้จักไหมล่ะ
มาไงละบันปู่
อืมหมากจันเคยได้ยินชื่อบ่
อืม
หมากจัน
บ่รู้แล้วครับปู่
อืมหมากจันไปถามเขาเนอะในตลาดในเมืองเจริญ เอ๊ลูกจันมีบ่
แต่ว่าสองตัวท้ายรางวัลที่หนึ่งมันหึไปแล้วบ่
หมากแก่นไปแล้ว
โอ้ไปแล้วพี่น้อง
โอ้
คือของพ่อไม่เนี่ย
ป้า หมากแดงคักแดงหนานะ
อืม อืมมันก็หมากแดง
หมากจัน
โอ้ไปแล้วไป
อืม
หมาก
แล้ว
แดงเนาะ
จันแน่นอปูนี่
พี่น้อง เนาะ
อืม
ก็เด้
ตามนั้นเด้อพี่น้องเด้อ
หมากแก่นเป็นจังไดล่ะพ่อ